สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดถนนใหญ่เลยใกล้งามวงวานสามสิบนะครับ เข้าซอยงามวงวานสามสิบมีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ เข้ามาจากหลังร้านได้เลย เอาครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Vulcan หกห้าศูนย์ S นะครับ ตัวนี้ปี สิบห้า มาชมกัน ของแต่งพอมีติดรถบ้างนะครับ ชิวหน้านะครับ กันล้มนะครับ Power Moto ลิฟต์ใหม่ๆนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนะครับ ฟังเสียงแทบไม่ได้ยินเลย มีกล่องหลังคู่หนึ่งนะครับ รถจัดว่าเดิมนะครับ มีกล่องหลังเพิ่มมาแล้วก็มีกันล้มนะครับ สีสวยกริบ ไม่มีล้มนะครับคันนี้ ขาดหม้อน้ำนะครับ ยางพอใช้ได้นะครับ ไมล์คันนี้เพียง ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ ถึงว่าทำไมใหม่นะ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ยังนิดอยู่เลย นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไป สวัสดีครับ